นี่เดี๋ยวจะพาไปหาของกินอร่อยอร่อยโอลี่วิถีไทย
จ้ะ
เริ่มต้นกันที่ของชั้นสูงไอ้ที่ว่าสูงสูงคืออะไรอืมไม่ใช่รังมดแดงนะแต่ที่ว่าสูงก็อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวจะพาไปกินลูกตาล
อ้าว
นี่ของดีจากที่สูง
อุ้ยแช่เย็นๆหน่อยนะ
อ่ะนี่มาเฉาะมาเฉาะอย่างนี้แต่กว่าจะได้มาคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ
พากันไปเลาะหมอปีนเก็บบักตาลตั้งแต่เช้าๆ
ค่ะ
นี่คือวิถีชาวบ้านที่เขาตั้งร้านขายลูกตาลที่เฉาะกันแบบสดๆเนี่ยแล้วเราได้ภาพเนี้ยมาจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าอีเกิ้งไทยบ้านบนดวงจันทร์
พอสายๆมาจักหน่อยก็ขนมาจอดอยู่หิมทางหม่องเก่า แล้วก็ซอยกันปอกเอานวลแบ่งใส่ถุงใช้คนผ่านไปผ่านมา ผ่านมาแล้ว
อืม
พาไปดูพ่อค้าเฉาะลูกตาลเพื่อนำเนื้อตาลที่เรียกว่า
ก็นวลหลาย พ่อค้าแม่ขายก็ไปเหมาตกปอกบ่ทัน
นวลตาล
ไผท่า
อื
เฮ้ย
ได้ก็ท่า
ม
ฟังแล้วน่ากินนะ
ก่อนถ้าฟ้าว
ค่ะ
นวลตาลที่อยู่ด้านในอ่ะเอามาแพ็คใส่ถุงขายตามริมทางแบบนี้
ฟังสิออกลูกเกือบสุต้นในช่วงนี้พอได้แล้วก็ขนมาปอกเทิงไปขึ้นมาแล้วก็ปอกปอกแล้วก็
นอกเหนือจากนั้นครับยังมีน้ำตาลสดโอ้
โอ้ยอยาก
ปีนปีนแล้ว
ย
กินนะ
ก็ปอกเฮ็ดแบบนี้ซุมื้อซุเว็น
แม่น้ำตาลกลแก้วเขาลืมเขาเจ้าแล้ว
เออ เออร้องทำไม
เอออยากจะให้มันรู้ถึงความหวานของน้ำตาล
เขารู้กันหมดแล้ว
เขาบอกว่าซึ่งที่เห็นที่เขาขายอยู่ริมทางไม่ใช่แค่คันเดียวนะแต่จะมีรถจอดขายแบบนี้ตลอดเส้นทางเลย
สายมาจักหน่อยก็ขนมาจอดอยู่หิมทางหม่องเก่า แล้วก็ซอยกันปอกเอานวลแบ่งใส่
อืม
ซึ่งเป็นอาชีพที่ชาวบ้านเขาทำมานานแล้ว
ถุงใช้คนผ่านไปผ่านมา
และตลอดวันก็จะขายได้เรื่อยๆ
ผ่านมาแล้วก็นวลหลาย พ่อค้าแม่ขายก็ไปเหมาตกปอก
ลูกค้าเขาก็มาแวะซื้อไงน้องใบตองคุณ
ค่ะ
บ่ทัน
ชิสา
ไผท่าได้
ค่ะ
ซึ่งกว่าจะได้ลูกตาลมานะโอ้โห
ก็ท่าก่อนถ้าฟ้าวฟังสิออกปีนเก็บหน่วยบักตาลอยู่ทางตำบลกุดขอนแก่น
คุณเอ๋ยอย่างที่ผมบอกนี่ แบบโบราณโอลี่วิถีไทย
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยเห
มาเก็บ
ปีน
รอ
แบบนี้บ่ได้มาลักหรือมาขอครับเฮาเหมาไว้เก็บปีต่อ
บันไดไม้ไผ่แบบนี้ขึ้นไปเก็บลูกตาลครับคุณผู้ชม
อุ้ย
ปี
เป็นแบบโบราณอย่างแท้จริง
ก็สิปีนขึ้นเก็บได้ตาลแต่ละต้นมีช่วงเวลาเก็บของมัน
ปีนขึ้นไปจนถึงสุดยอด
พอเฮามาเอา
สุดยอดจริง
มันต้องสุดยอดจริงๆเพื่อเก็บลูกตาลฮะ
บักตาลไปขายน้ำ บ่แม่นผู้ชายขายน้ำแต่เป็นผู้ชายขายนวลว่าแล้วก็ฮอดยามปีนเก็บบักซานบ้านทม
แล้วตัดเอาทลายตาลหรือ ช่อลูกตาลนั่นแหละนี่คุณผู้ชมไอ้ช่อลูกตาลเนี่ยต้องตัดออก
สิ
ๆค่ะ
มาด้วยนะ
ได้ไต่บันได
อา
แล้วก็มีการหย่อนเชือกลงมาในพื้นที่ตรงนี้เพื่อนำไปขายแล้วก็ไป
ไปเก็บ ตาล ส่วนผมกับอ้ายธินกรกสิท่ารับ
อ๋อ
ทำเป็นน้ำตาลสดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของ
มันต้องอาศัยชั่วโมงบิน
ค่ะ
ชาว
ว่าแล้วก็ขอให้ปลอดภัยมีชัยได้
บ้านแถวนี้นะครับคุณผู้ชม
นี่ไง
ลูกตาล
เนี่ยมา
เขาผูกแล้วก็หย่อนลงมาอย่างงี้
งามๆเด้ออ้ายทาสาน
เออค่อยๆหย่อน
ไม่งั้นมันจะหล่น
บ้านทม
ค่อยๆหย่อน
ตุ๊บไง
นี่พี่น้องข้างบนก็สิเห็น
เฮ้ยหย่อนลงมาถ้ามันตุ๊บเลยก็โอ้โหเดี๋ยวมันชงมัน
แบบ
เออใช
ช้ำข้างในเดี๋ยวขายไม่ได้เขา
่ ค่อยๆผูกเชือกหย่อนหย่อนหย่อน
มื้อปีนเก็บหน่วยบักตาลอยู่ทางตำบลกุดขอนแก่น
หย่อนหย่อนลงมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับอาใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นหรือมีโอกาสได้แวะซื้อ
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น มาเก็บแบบนี้บ่ได้มาลัก
ลูกตาลสดๆผมแนะนำเลยช่วงนี้อย่างดีอย่างที่คุณชิสาน้องใบตองเกริ่นไป
ค่ะ ใช่
เอาไปแช่เย็นนะ
แช่เย็นไหมโอ
ปีนเก็บบักตาล
้
ไม่ต้องไปเชื่อมไปอะไรแล้ว
ตั้งแต่เช้าๆพอสายๆ
ค่ะ
สดๆอะโอ้
มาจักหน่อยก็
ค่ะ
โหมันได้ความหวานธรรมชาติ
ขนมาจอดอยู่หิมทางหม่อง
เออแค่แช่
ของ
เก่า
เย็นมันก็ฉ่ำแล้วเนาะ
แล้วก็ซอยกันปอก
ใช่
คลายร้อนได้แล้วเมื่อกี้
เอานวลแบ่งใส่ถุงใช้
เออ
คุณชนะพาขึ้นต้นไม้ใช่ไหม
คนผ่านไปผ่านมา
ครับ
ไปหาวัตถุดิบบนต้นไม้แล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณไปหาวัตถุดิบบนดินกันบ้างเขาเอามาแปรรูปเป็นเมนูอะไรน่ากินขนาดไหนไปดูค่ะ
ผ่านมาแล้วก็นวลหลาย พ่อค้าแม่ขายก็ไปเหมาตกปอกบ่ทัน ไผท่าได้ก็ท่าก่อนถ้าฟ้าวฟังสิออกลูกเกือบ
ตอนนี้มูสูอยู่กับไอเคนกำกินนาวันนี้ผมจะใจผักกาดขมที่มันแก่แล้วดีกว่าเฮาจะไปตัดมันขวางเนาะก็จะเหลือแต่ใบก้านดอกหน่อยเดียวเวลาเก็บก็ให้เน้นเก็บใบมันเพื่อได้นักติสุดเวลากั้นจะได้น้ำผักหลายๆครับขั้นตอนแรกก็ผักกาดขมมาล้างน้ำแหมรอบหนึ่งตอนล่างก็ให้แยกเอาก้านแข็งๆออกตัวจะได้ตำง่ายๆครับก็ใจมีดซอยประมาณนี้เลยนี่ครับถ้าใบหนักๆจะอีมันจะมีน้ำไหล อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่เอาไปล้างน้ำแล้วนะครับก็เป็นการถนอมอาหารบ่ให้มันบูดเร็วก็จะตำข้าวลงไปพร้อมกับผักกาดขมเลยครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่หมอกมาให้มาดีนี่นะแล้วก็เอามือกั้นเลยครับ พอหมอกพักมันอมน้ำแล้วก็ใส่ถุงผ้าเลยครับเสร็จแล้วก็บีบๆนวดๆให้น้ำพักมันออกมาก็ยอดเกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็คนให้เข้ากันทอกใส่ถุงแล้วก็มัดหนังยืดไว้มักไว้หนึ่งถึงสองคืนถ้าอากาศร้อนวันเดียวก็ได้กินละอ่ะลองมาแกะพอเนาะสังเกตน้ำก็จะเปลี่ยนสีไปเลยเทใส่หม้อหมดแล้วก็ไปตั้งไฟเลยครับใส่ไฟอ่อนๆก่อยๆเคี่ยวสักจำลำปุนะยิ่งเมินน้ำก็จะเริ่มข้นแล้วก็แห้งลงเหมือนน้ำปูเป๊ะเลยตักใส่ถ้วยเลยครับแล้วก็ใส่ปลาทูเตรียมไว้ตำมาแควนเพื่อมันเรียกประมาณนี้เนอะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับต่อมาก็ตำปลาทูให้แล้วแล้วก็ใส่ในถ้วยน้ำพักเลยครับโรยพริกป่นลงไปผักป้อมแล้วก็ก้นครับ เสร็จแล้วครับน้ำพริกน้ำพักของเจ๊บ่เมียงแต่บ่ได้กินนะอ่ะอันนี้ก็จัดเสร็จละพร้อมแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยครับ
น่ากินมากอยาก
อ้อ
หัวที่มันแก่แล้วดีกว่าเราจะไปตัดมัน
เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยอ่ะ
ขอหน่อยสิอยากกินอยากกิน
ขวางเนาะก็จะเหลือแต่ใบก้านดอกหน่อยเดียวเวลาเก็บก็ให้เน้นเก็บใบมันเพื่อได้นักที่สุดเวลากั้น
อ๋อคุณนี่คือของดีบนดินนะแล้ว
เอาจริง
จะได้น้ำพักหลายๆครับ
ไม่คิดเลยว่าจะเอามาทำเป็นน้ำพริกแบบนี้ได้อะค่ะ
อันนี้ผมจะตัดไปกึ่งเจ้าเลยตะวันก็จะตกดินละก็เอาไปแยกที่บ้านครับ
TikTok ช่องนี้นะคะไอ้เคนกำกิ่นน่านอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาทำอาหารพื้นเมืองทางเหนือนะ
ครับ
ทางน่านเนี่ยเขาก็ทำมาให้ได้ดูได้ชมกันแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเห็นทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลย
ตอนแรกกับผักกาดขมมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง ตอนล่างก็ให้แยกเอาก้านแข็งๆออกตัวจะได้ตำง่ายๆครับก็ใจมีดของนี้นะครับ
ยิบ
ไอ้เคนเนี่ยจะพาไปดูเมนูสุดอร่อยก็คือน้ำพริกผักกาดขม
ก็เลยต้องซอยไว้หนักๆหน่อยแต่ถ้าไผมีผักกาดอ่อนก็ยิ่งเหมาะเลยนี่ครับถ้าใบหนักๆจะอีมันจะมีน้ำหลาย
อ๋อนี่ๆ ๆ ๆ ๆ
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ
แต่วันนี้ผมขอเสนอ
อ๋อ
ชาวบ้านเขาจะไปเก็บผักขมที่แก่แล้วอะนะคะจะเหลือ
วิธีเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็เพราะว่าสมัยนั้นการกินมันหายากเนาะก็หลายตัดของที่มันแก่
ใบ
อืม
แล้วดีกว่าเราจะไปตัด
ก้านแล้วก็ดอก
ครับ
มันขว้างเนาะก็จะเหลือแต่ใบก้านดอกหน่อยเดียวเวลาเก็บก็ให้เน้นเก็บใบมัน
เวลาเก็บเนี่ยเน้นที่ใบเพราะว่าเวลาเอามาคั้นน้ำอ่ะมันจะได้น้ำผัก
เออๆ
เพื่อได้นักที่สุดเวลากั้นจะได้
เยอะๆเมื่อกี้เห็นตอน
เออ
น้ำพักหลายๆ
ที่เขาคั้นแล้วใช่ไหมน้ำก็จะออกมา
ครับ
อันนี้ผมจะตัดไปกึ่งเจ้าเลยตะวันก็จะตกดินละก็เอาไปแยกที่บ้านครับ
เขียวๆนะ จากนั้นนะคะนำผักที่ได้เก็บมาได้แล้วเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็นำผักที่หั่นเนี่ยมาตำรวมกับข้าวเหนียวเล็กน้อยเพื่อ
ตอนแรกกับผักกาดขมมาล้างน้ำแหมรอบหนึ่ง
ถนอมอาหาร
ตอนล่างก็ให้แยกเอา
อ๋อเหรอ
เออเขาบอกงี้นะจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าแล้วก็คั้นเลย
ก้านแข็งๆออกแหมนี้นะครับก็เลยต้องซอยไว้หนักๆหน่อยแต่ถ้ามีผักกาดอ่อนก็
อ้าวๆ
คั้นออกมาเดี๋ยวดูนะขั้นตอนที่คั้นเนี่ยมันจะเห็นเป็นน้ำสีเขียวๆเลย
ยิ่งเหมาะเลยนี่ครับถ้าใบหนักๆจะอีมันจะมีน้ำหลาย แต่วันนี้ผมขอเสนอวิธีเนี่ยตั้งแต่รุ่นพ่ออุ้ย
นี่ผักอย่างงี้จริงๆกินกับลาบนะอร่อย
อร่อย
แม่อุ้ย
มาก
มากใช่
ก็เพราะว่าสมัยนั้นการกินมันหายากเนาะของหลายอย่างก็เหลือใจหรือปอที่จะเอามาย่างกินได้อยู่เปิ้นก็จะหาวิธีเนี่ยจนเป็นกินให้ได้และเครื่องปรุงก็บ่ค่อยมีอย่างนักนะแต่มันก็ล้ำล้ำอันนี้ก็
โอ้คุณนึกออกใช่ไหมแล้วมันหายากนะมันไม่ได้หาง่ายนะ คั้นคั้นคั้นออกมานะคะแล้วก็กรองออกมาแล้วก็เติมเกลือนิดหนึ่งนะ
ครับ
เป็นข้าวเหนียวที่เอาไปล้างน้ำแล้วนะครับก็เป็นการถนอมอาหารบ่ให้มันบูด
แล้วก็นำมามัดใส่ถุงต้องหมักไว้ก่อน
เออ ๆๆ
เร็วก็จะตำข้าวลงไปพร้อมกับผักกาดขมเลยครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่หมอกมาให้มาดีนี่นะแล้วก็เอามือกั้นเลยครับ
หมักไว้สักหนึ่งถึงสองคืนพอได้น้ำผักที่หมักเอาไว้แล้วเนี่ยก็เทใส่หม้อแล้ว ตั้งไฟเคี่ยวไป
ครับ
เคี่ยวเคี่ยวให้เนื้อมันข้นแล้วแห้งอันนี้คั้นแล้วเห็นไหม
พอหมอกพักมันอมน้ำแล้วก็ใส่ถุงผ้าเลยครับ
โอ้โฮ
ตามภาพเลยนะภาพเขากำลังคั้น
นี่ ๆ เขียว ๆงี้นะ
กรองอันนี้กรองออกมา
เสร็จแล้วก็บีบๆนวดๆให้น้ำพักมันออกมา
เออ
ปั๊บใช่ไหมพอใส่เกลือปั๊บเนี่ยหมักทิ้งไว้ก่อน
บิดมือกั้นหลายรอบเลยนะจนกว่าน้ำมันจะใส
หนึ่งถึงสองคืนนะคะเสร็จ
เสร็จแล้วก็ยอดเกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็คนให้
เออ
ปั๊บเนี่ยนะค่อยเอามาเคี่ยวไฟ
เข้ากัน ทอกใส่ถุง
เออ
แล้วก็เอามาทำน้ำพริกได
แล้วก็มัดหนังยืดไว้มักไว้
อ๋อเห
้
หนึ่งถึงสองคืน
รอ
ใช่เริ่มจากการตำมะแขวนใส่ลงไปเห็นไหมเนี่ยตั้งหม้อปุ๊บ
ถ้าอากาศร้อนวันเดียวก็จบแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นสีสดที่หน้าหัวและกินน้ำพักก็เริ่มหอมแล้วครับ
เคี่ยวจนมันข้นน่ะ
เทใส่
ครับ
จนมันหนืดเลยนะคะ
หม้อหมดแล้วก็ไปตั้งไฟเลยครับใส่ไฟ
อืม
แล้วก็เอาเตรียมมาทำน้ำพริกได้อ่ะมาตำมะแขวนรอไว้นะแล้วก็ใส่
อ่อนๆแล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆเคี่ยวสักจำลำคุณนะ
เออ
ลงไปตามด้วยเนื้อปลาทูเมื่อกี้เห็นนะ
อา
ปลาทูที่เขาแกะแกะเนี่ยก็เติมลงไปปรุงรสด้วยผงนัวพริกป่น
นี่ครับ ตำมาแควนคือมันเรียกประมาณ
นี่
ผักชีอันนี้
นี้เนอะ
ๆอย่างงี้
เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ
แล้วแต่อันนี้มะแขวนนะ
เออ ๆ ๆ
มันจะมีกลิ่นหอม
ต่อมาก็ตำปลาทูให้แหลว
อ๋อ
เห็นไหม ใส่มะแขวนลงไปนี่
แล้วก็ใส่ในถ้วยน้ำผักเลยครับ
ปลาทูโขลก
ปลาทู
ใส่ผงนัว
โขลก
ให้มันมีเนื้อ
ให้น้อย
หน่อย
ปลาหน่อย
บ่มากก็บ่ต้องใส่เนอะ
อ่าใส่ลงไปปรุงรสแหละ
หัวพริกป่นลงไป
อุ๊ย
เติมพริกป่นเติม
ผักป้อม
เออ
ผักหอมอะไรลงไปแล้วแต่เลย
เสร็จแล้วครับน้ำพริกน้ำผักของตี้บ่
คนให้เข้ากันได้แล้ว
เนี่ย
เมี่ยงแต้บ่
อุ้ยดี
ได้แล้วน้ำพริกผักขมสุดอร่อย
ได้กินนะสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผัก
โอ้ย
ค่ะ
กาดปั่น
ยะ
อันนี้คือผักผักขมของทางเหนือนะ
ไปแล้วนะครับจะบ่ค่อยหั่นไผกองเอาแต่น้ำมันมาเฮ็ดน้ำพริกผมก็ได้
อืม
เขาเรียกว่าผักขม
ลองกินทั้งสองแบบละมันก็บ่ต่างกัน
เออ
เออ
นักครับแบบกองเอาแต่น้ำจะเหมาะกว่าน้อยหนึ่งครับที่เวลาโดนลิ้นแล้วจะเนียน
เหมือนที่เราเคยถามว่าผักขมของทางเหนือคืออะไรมันคือผักกาดขม
อ๋อเหรอ
กว่าไผเคยกินน้ำต่างกันจะได้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนอะอ่ะเนี่ยไปจัดให้
ใช่ทางอีสานก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งที่เรากินกับลาบที่คุณชนะ
เนาะ
ละพร้อมแล้วก็ยกครับ
บอกอ่ะแต่เราไม่เคยรู้ว่ามันสามารถเอามาทำเป็นน้ำพริกของเมนูทางอาหารอีสานได้นะคะ
ตามมาแควนคือมันเดือดประมาณนี้เนอะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ
เออ
ต่อมาก็ตำปลาทูให้แหลกจะอีเนอะ
ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะคะติ๊กต็อกไอเคนกำกินน่านเจ้า
แล้วก็ใส่ในถ้วยน้ำผักเลยครับ ใส่ผงนัวให้น้อยบ่มากก็บ่ต้องใส่เนอะ
ดูไปก็แจ๊บปากไป
อยากได้
น่ากิน
หัวพริกป่นลงไปผักป้อม
ข้าวเหนียวจ้วงเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็คนครับ
โอ้ได้เห็นของดีบนต้นไม้ก็มีของดีบนดินก็มีแล้วคราวนี้ดิฉันจะพาไปดูพาไปชิมของดีใต้ดินกันบ้างจ้า
เสร็จแล้วครับน้ำพริกน้ำผักของที่บ่เมี่ยงแต้บ่ได้กินนะสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ผักกาดปั่นไปแล้วนะครับจะบ่ค่อยหั่นไผกอง
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักอีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อกับอาสิพาพี่น้องไปขุดมันนกครับ ภาษาไทยสิเรียกว่ามันเทียนหรือว่ามันเสา เขาจะเรียกตามลักษณะของหัวมันครับที่เป็นแนวเส้นตรงแนวดิ่งซักลงไปในดินปานเสาหัว นี่คือการขุดมันนกในหน้าแล้งครับ ความยากก็คือเครือของมันนี่จะแห้งไปเบิดครับ ต้องใช้ประสบการณ์เก่าๆที่เคยขุดมันมาสังเกตเอา ขุดลงไปบ่ลึกก็สิพ้อหัวมันครับ แต่เราก็ต้องขุดลงไปอีกตามแนวของหัวมัน เพราะว่าหัวของมันนกค่อนข้างสิยาวเลย หาอยู่ชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อผมก็สิไปล้างเอาดินออก พอล้างเสร็จแล้วก็มาจัดใส่หม้อซึ่ง เมนูของมื้อนี้คือหนึ่งหัวมันนกจิ้มน้ำตาลครับ ตอนนี้มันนึ่งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว มาครับพี่น้องมากินนึ่งมันนกนำกัน จิ้มใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานเข้าไปจักหน่อย
แค่นี้แหละค่ะอร่อยแล้ว
โอ้โห
ตามไปเลยจ้าตาม ติ๊กต็อกเกอร์ช่องรักอีสานตามไปดูหน่อยเขาไปทำอะไรที่นี่กัน
นี่ ขุดแล้ว
ขุดเลยค่ะไม่ได้ขุดหากบหาแย้นะคะ
เออ
ขุดหามันนกค่ะ
หามัน
มันนกเนี่ยแหละเป็นพืชสมุนไพรป่าที่ปัจจุบันไม่ค่อยเจอแล้วรสชาติของมันจะมันมันหวานหวานนิดๆบางคนเอาไปใส่แกงค่ะแกงใส่ปลาย่างเนี่ยสุดอร่อยเลยนะคะหรือบางคนก็เอาไปเชื่อมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบซึ่งวิ่ธีการขุดหาก็ไม่ยากและไม่ง่ายมันต้องมีเทคนิคนิดหนึ่งนะคะพอขุดหามาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมเอามานึ่งทานค่ะอันนี้คือเป็นเมนูที่ทำง่ายสุดละล้างทำความสะอาดนึ่งจิ้มกับน้ำตาลนี่แหละคุณค่ะเลิศที่สุดแล้วนะคะ
อา
ครับ
จะได้ความมันความหวานที่เป็น signature เซอร์เนจิกของทางมันนกเลยทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยชอบชอบชอบเอาอีกเอาอีก
นี่ บอกอย่างนี้คุณชนะคุณใบตองบอกเป็น signature layer custom soft power on the rock healthy
อุ้ยมีภาษามีแปลให้ไหม
ทำไมมันยาวจังเลยคะขอคำแปล
เออ
เอาเป็นว่ามันเป็นของดีใต้ดินที่เรียกว่าหาทานได้ไม่ง่ายนัก
โอ้ยชอบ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 
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีว่าไงนะคะ
แล้วจะบอกว่า เอาอีกครั้งเหรอคะมันไม่
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมนะฮะ
อ่าได้ได้ได้
จะบอกอย่างนี้ว่ามันนกเนี่ยเป็นมันที่อร่อย
เออ
ขุดหายากที่สุดหนึ่งปีมีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นของดีใต้ดินที่เป็นวิถี
อืม
โอ้
เอามาอวดให้คุณผู้ชมได้รู้ได้เห็นกันนะคะใครเคยกินเคยเห็นบ้างก็คอมเมนต์ไปพูดคุยกันต่อเพิ่มเติมได้ใน TikTok ช่องรักอีสานช่องนี้เลยจ้า
โห
เคยกินไหมมันนกอ่ะ
ไม่แน่ใจก็เลยมีคำถามในใจไงว่าเออมันไหม
ค่ะ มันมันสิ
มันไหม
มันสิ
มันสิเอ
เออ
อเป็นไงมันนะ
มันสงสัยอะไรเหรอ
<laughs> ไปหาของกินอร่อยอร่อยกันดีกว่าเอาใจสายเส้นที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ค่ะ เออ
เขาบอกว่าร้านนี้ถ้าคุณไปแถวสระแก้วคุณต้องไปทานดูสักครั้งหนึ่งอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
ตลอดกิน
ผมถามคำเดียวคุณเคยไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วเขาให้เยอะอย่างนี้ไหม
หุยไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะถ้าอย่างนั้นต้องสั่งพิเศษแล้วว่า
จริงๆ โอ้โหจัดให้แบบเต็มเหนียวจริงๆร้านนี้ถูกใจคนรักเป็ดครับอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านเด็ดจริงๆเขาเปิดขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วนะ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนายดุยตั้งอยู่ที่ถนนจิตสุวรรณอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจากอากงอาม่าเลยนะ
โห อาอึมอาซอ
โอ้พอแล้ว
อ๋อ
<laughs> เป็นรุ่นเก่านั่นแหละคุณผู้ชมครับไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณดุยชื่อว่าคุณจำเริญแก้วพิมพาเจ้าของร้านบอกว่าตัวเขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเนี่ยนะมานานแล้วนอกจากเป็ดตุ๋นเขายังมีเป็ดพะโล้ด้วยนะแล้วก็ขายข้าวข้าวหน้าเป็ดด้วยนะครับ
อืม
จุดเด่นก็คือน้ำซุปที่จะใช้โครงเป็ดที่เลาะเนื้อออกแล้วเอามาตุ๋นเพิ่มรสชาติให้มันจมจ่อมแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
สมุนไพร
<laughs> สมุนไพรนี่แหละครับโดยทางร้านจะใช้เป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่เนี่ยมีเนื้อเยอะไม่มีกลิ่นสาบและใช้เวลาในการตุ๋นเพียงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเขาบอกว่าจะให้คงสภาพเนื้อของมันที่ไม่เละจนเกินไปคือมันเปื่อยแหละ
อืม อืม
แต่ไม่เละจนเกินไปครับและจะได้เนื้อเป็ดที่หนานุ่มซึ่งจะใช้เป็ดวันหนึ่งนะฟังดีๆวันหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัว
ค่ะ โอ้ใช้เยอะนะขายดี
เป็ดโตทันไหมเนี่ย
เออขายดีมาก
ขายดีจริงๆครับส่วนราคาชามนึงก็ห้าสิบถึงหกสิบบาทหรือแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะมีอย่างอื่นให้ด้วยนะคือสั่งแบบว่าถ้าเป็นผมนะผมจะสั่งเป็นแบบบะหมี่แห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมและอีกอย่างที่สั่งตามก็คืออะไร อะไรเป็ด
โอ้จริงต้องมี
อืม
อะไรเป็ดมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างมีโชคมีอะไรไหม
เออ ล้อแม็กสปอยเลอร์จะบ้าไงสั่งมา
อ๋ออันนั้นชุดแต่ง
เคี้ยวแล้วฝันแตกกันพอดีอะไรที่ว่าก็คือพวกตีนเป็ดไส้เป็ด
โอ้ยต้องไส้เป็ดต้องโดน
เออ
ดิฉันยิ่งชอบสาวไส้อยู่ด้วย
อุ้ยตายแล้วคุณคุณสาวไส้แต่ในชามพอนะอย่าสาวไส้เรื่องอื่น
เอ อคุณสาวคุณบ่อยกว่า
คุณอย่าเดือดร้อนสิคะ
อ่าร้านนี้เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสักเที่ยงครึ่งทำเป็นเล่นเที่ยงครึ่งของหมด
โอ้
ส่วนใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะสักบ่ายถึงบ่ายสองถูกไหม
ใช่
แต่เนี่ยเที่ยงครึ่งหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปทานแล้วก็ลองโทรไปสอบถามกันก่อนไหมล่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก
อุ้ย
เก้า แปด สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม
คุณดูดิคุณดูไส้เป็ดดิ
โอ้โหต้องมีจริงๆ
น่ากินมากอ่ะทีนี้ไปต่อกันอีกหนึ่งเมนูต้มตุ๋นนะคะสำหรับสายเนื้อน่าจะถูกใจสิ่งนี้ร้านโอชารสเนี่ยที่เนี่ยเขาแบบใช้เนื้อตุ๋นที่ตุ๋นแบบจุยซี่ยังคงมีความฉ่ำอยู่เลยพูดขนาดนี้ไม่บุกไปกินไม่ได้แล้วจ้า
โอ้โห
มาที่นี่เลยนะคะร้านโอชารสนะคะ
ชื่อดีนะ
เขาจะใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมในการตุ๋นเนื้อแล้วก็ตุ๋นมา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ
ครับ
ร้านตั้งอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่ใกล้เคียงกับธนาคารกรุงไทยนะคะสาขากบินบุรี
เออ
ทางร้านเนี่ยเขาจะมีเมนูต้มตุ๋นก็คือเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นขาหมูก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดผัดกะเพราข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูเอาจริงๆนะมีเกือบครบทุกอย่างแล้ว
เออ
เริ่มต้นที่ชามละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะไปคุยกับเฮียท็อปหน่อยคุณพิริยวัฒน์นะคะเจ้าของร้านเฮียท็อปบอกว่าเมนูที่เป็นเอ่อเซอร์เนจิก signature layer soft power อะไรนั่นน่ะนะ
อันนี้ฟังมาเหมือน
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
กัน
อ๋อเหมือนกัน
เฮ้ยคุณไปเอาของชื่อชิสามาทำไม
เอาได้ยินมามันเข้าหูพอดี
เออ
ก็คือเนื้อตุ๋นหม้อไฟใช้เนื้อสามชั้นเนี่ยสดใหม่เลยแล้วก็เครื่องในเนี่ยจะมีขอบกระด้งสบายนางม้ามเอ็นแก้วลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อ
อืม
เอาจริงป่ะคนที่ชอบกินเอ่อเนื้อตุ๋นน่ะคุณก็จะต้องชอบกินพวกแบบเอ็นแก้วด้วยถูกไหม
อืม
ครับ
เพราะมันแบบกรึบกรึบดึงดึงดีนะคะเป็นคอลลาเจล
อุ๊ยดีดี
จริง
ส่วนเมนูขายดีก็คือลวกจิ้มเนื้อก็จะมีสบายนางเครื่องในเนื้อสด
อ่ะ
แล้วที่ร้านเนี่ยเขาจะนำเนื้อหนอกเนื้อริบอายสไลด์แล้วก็เนื้อติดมันมาด้วยนะ
เออ เฮ้ยเนื้อเขาของดีทั้งนั้นนะน้องใบตอง
ของดีเนื้อเขาไม่เหนียวเลยรวมไปถึงอีกหนึ่งเมนูสำหรับคนที่ชอบข้าวขาหมู
เออ
ข้าวขาหมูเขาบอกอร่อยที่สุดจัดจ้านในย่านนี้เลยเพราะว่าขาหมูเขาใช้การตุ๋นแบบข้ามคืน
ครับ โอ้โห
คือแบบแค่เอาส้อมเขี่ยก็ละลายออกมาแล้ว
ถ้าเอาเข้าปากล่ะ
โอ้ยกลืนเลย
เอ้ยไม่ต้องเคี้ยวเลยมั้ง
เออ
เคี้ยวสักสองสามทีอ่ะคุณดูลวกจิ้มนี่เห็นว่าลวกจิ้ม
อือหือ
โอ้น่าดี
เนื้อแบบมาครบเลย
น่าโดน
เริ่มต้นที่ราคาห้าสิบบาทนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋นนะถ้าเป็นเกาเหลาเนื้อหมูแบบธรรมดาเนี่ยถ้วยละเจ็ดสิบพิเศษหนึ่งร้อยส่วนเมนูลวกจิ้มจานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะที่ร้านเขาให้จุกแบบนี้เลยให้แน่นมากอิ่มจุกเกินราคาแน่นอนคุณดูขาหมูดิ
โอ้โห
โอ้โหคอลลาเจลเด้งๆเลยค่ะ
สุดๆเลยอ่ะร้านเปิดทุกวันนะคะแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะสอบถามเส้นทางหรือว่าสั่งล่วงหน้าได้เลยหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นเอาไว้แล้ว Facebook ร้านโอชารสกบินบุรีคุณชนะบอกชื่อเขาดี
โอ้ จริง
มันหมายความว่าไงคะคุณชนะ
โอชาโอชาโอชารสไง
แต่ดิฉันถามว่าโอชารสมันแปลว่าอะไรคะ
โอชารสแปลว่าอร่อยโอชารสอย่างนี้ไง
ถามว่าโอชารสมันหมายความว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันก็พอแล้วผมไม่ผมไม่ผมไม่แถแล้วผมไปไม่ได้แล้วจริงๆคุณคุณชิสาช่วยต่อทีผมปวดหัว
ไปลองความอร่อยที่ร้านโอชารสได้เลยอ่ะแต่ว่าอากาศ